สวัสดีครับ จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล เมื่อมีผู้ถามนายกรัฐมนตรีว่า หลบเลี่ยงภาษีหลบหลีกภาษีหรือไม่ โดยอธิบายอย่างโน้นอย่างนี้ แต่นายกรัฐมนตรีกลับตอบว่า ตนเองนั้น เสียภาษีมากกว่าผู้พูด นั่นคือ วุฒิภาวะของนายกรัฐมนตรี ยังไม่ถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จึงไม่รู้ จึงไม่รู้ไม่ทราบว่า การเสียภาษีนั้นเป็นหน้าที่ของพลเมืองที่ดีของรัฐ พลเมืองที่ดีของรัฐทุกคน เมื่อมีรายได้เข้าเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษี ก็ต้องเสียภาษี การเสียภาษีนั้น มันเป็นขั้นเป็นตอน มีรายได้พื้นฐานเท่าไหร่ ขึ้นไปอีกเท่าไหร่จึงต้องไปเสียอีก ระดับหนึ่งอีกเท่าไหร่ นี่คือขั้นตอนของกฎหมาย ซึ่งนายกรัฐมนตรีควรจะรู้ควรจะทราบ ไม่ใช่ มาเหยียดผู้พูดผู้ถามผู้สงสัยว่า ตนเองนั้นเสียภาษีมากกว่า การเสียภาษีมากกว่าไม่ได้หมายความว่า เสียภาษีได้ถูกต้องตามกฎหมายกำหนด อย่างกรณีของการ ถือหุ้นบริษัท การที่ใช้ชื่อของคนรับใช้ การใช้ชื่อของคนขับรถ ไปเป็นผู้มีชื่อในการเสียภาษี นั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม มันแสดงออกถึงว่าเป็นคนที่มีจิตใจงดงาม แบ่งหุ้นให้กับผู้อื่น จริงไหม ก็ไม่ใช่ การเอาหุ้นไปฝากในชื่อผู้อื่น มันก็คือการหลบหลีกภาษี หลบเลี่ยงภาษี เพื่อไม่ให้ต้องจ่ายมากขึ้น เพราะว่า เมื่อภาษีได้ ถูกประเมินมากขึ้น บุคคลนั้นต้องเสียภาษีตามขั้นที่กฎหมายกำหนด มันจึง เอาชื่อคนนั้นเอาชื่อคนนี้มาใส่ นั่นก็เพื่อ เพื่อจะให้การเสียภาษีรายได้บุคคลนั้น ไม่มากจนเกินไป กระจายกันไป เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียภาษีมากขึ้น นี่คือการหลบหลีกหลบเลี่ยงภาษี นี่คือการทุจริต อย่าลืมนะครับนายกรัฐมนตรี คุณค่าของบุคคลนั้น คุณค่าของความเป็นมนุษย์นั้น ไม่ได้วัดกันที่ฐานะทางสังคมทางเศรษฐกิจ เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีต้องรู้ต้องทราบ ต้องไปศึกษาเรื่องสิทธิมนุษยชนบ้าง ไม่ใช่ละเมิดพร่ำเพรื่อ กฎหมายก็กำหนดเอาไว้ ปฏิญญาสากลต่างๆก็ระบุเอาไว้ ห้าม ห้ามไม่ให้ใคร เอาฐานะบุคคลทางเศรษฐกิจมาเป็นตัวชี้วัดความเป็นมนุษย์ความเป็นบุคคลของคนผู้นั้น ทุกคนเสมอภาคเท่าเทียมกัน ตามที่กฎหมายกำหนด เรื่องเรื่องเสียภาษีก็เช่นเดียวกัน เมื่อเข้าเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษี ก็ต้องเสียภาษีตามที่กฎหมายกำหนด เมื่อมีรายได้มากขึ้น มากขึ้นไปถึงขั้นที่ต้องเสียภาษีมากขึ้นเพิ่มขึ้น มันก็ต้องเสียภาษีมากขึ้นเพิ่มขึ้น นั่นคือ หน้าที่ของพลเมืองที่ดีของรัฐ จำไว้นะครับนายกรัฐมนตรี การเสียภาษีเป็นหน้าที่ของพลเมืองที่ดีของรัฐ ไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าตัวเองทำความดีมากกว่า ช่วยเหลือชาติบ้านเมืองมากกว่า ไม่ใช่นะครับ เข้าใจให้ถูกต้อง อย่าละเมิด เมื่อมีผู้สงสัย สงสัยว่าเอาหุ้นไปใส่ใน ชื่อคนรับใช้ ชื่อคนขับรถ หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่จะต้องตอบก็คือ ไม่ใช่ไม่มี ตรวจสอบได้ ตรวจสอบตรงไหนอย่างไรก็บอกเข้าไป แต่ไม่ใช่มาบอกว่าตนเองนั้นร่ำรวยเสียภาษีแต่ละปีมากกว่าผู้พูด นั่นมันจึงเป็นเรื่องแสดง แสดงออกว่านายกรัฐมนตรี ไม่เข้าใจ ไม่รู้ถึงสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น จึง วัดค่าความเป็นมนุษย์ ด้วยสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คนจนเยอะแยะในประเทศไทย ที่เขาไม่เข้าเกณฑ์เรื่องเสียภาษี นั่นเพราะ เขามีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด มันก็ไม่ต้องเสียภาษี แต่จริงๆบุคคลเหล่านั้น ไม่ได้ว่าไม่เสียภาษีเลย เพราะเขาต้องซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ในสินค้าอุปโภคบริโภค มันก็มีภาษีอยู่ในตัวของมันเอง นั่นหมายความว่า ประชากรทุกคนของรัฐพลเมืองที่ดีของรัฐทุกคน ต้องเสียภาษี อุปโภคบริโภคมากก็ต้องเสียภาษีมาก เป็นเรื่องธรรมดา เรื่องที่นายกรัฐมนตรีบอกว่า ตนเองเสียภาษีมากกว่าผู้พูด มันอาจจะถูก หรือมันอาจจะผิด มันถูก เพราะว่า นายกรัฐมนตรีมีรายได้มากกว่าผู้พูด เมื่อมีรายได้มากกว่าผู้พูด ก็ต้องเสียภาษีมากกว่าผู้พูด ที่ผู้พูดถาม ที่ผู้พูดสงสัย เขาสงสัยว่า หลบหลีกภาษีหลบเลี่ยงภาษี โดยเอา คนรับใช้คนขับรถมามีชื่อในตาม <coughs> มามีชื่อ ของผู้เสียภาษี นี่ต่างหาก ที่การอภิปราย ไม่ไว้วางใจเขาสงสัย ทำไมไม่ตอบว่ามันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้เพราะอะไร ต้องตอบให้มันชัด แต่ไม่ใช่ มากลบเกลื่อนเบี่ยงเบนว่าตนเองนั้นร่ำรวยเสียภาษีมากกว่า อย่าลืมนะครับว่าเรื่องนี้ ผู้เป็นพ่อ ก็เคยทำมาแล้ว เมื่อถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ กลับบอกว่าตนเองนั้นเสียภาษีมากกว่าคนพวกนั้นรวมกันเสียอีก นี่มันแสดงว่าอะไร แสดงว่า ทัศนคติในเรื่องภาษีนี้ ของคนในตระกูลนี้ เหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกัน คือคิดว่าตนเองเสียภาษีมากกว่า มันก็ถูกต้องแล้ว มันก็จบแล้ว เป็นพลเมืองที่ดีของรัฐแล้ว มีใคร มีใครเขาใช้ ฐานะของบุคคล ฐานะทางเศรษฐกิจของบุคคลมาเป็นตัวชี้วัดความเป็น ความมีคุณค่าในความเป็นมนุษย์ ไม่มีครับ ปฏิญญาสากลต่างๆที่ไทยเราไปลงนาม ก็ไม่มี เรายอมรับ เราให้คำปฏิ ปฏิญาตน ให้สัตยาบัน ว่า เราไม่เอาฐานะบุคคล ไม่เอาฐานะทางเศรษฐกิจของบุคคลมาเป็นตัวชี้วัด ความเป็นบุคคลผู้นั้น คนจนคนรวย มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันในฐานะ ความเป็นมนุษย์เหมือนกัน เขาไม่ได้วัด เขาไม่ได้วัดว่า คนรวยมีฐานะความเป็นมนุษย์มากกว่า ไม่ใช่ครับนายกต้องเข้าใจให้ถูกต้อง ไปดูสิครับ ว่าในสัตยาบันต่างๆในปริญญาสากลต่างๆที่ไทยได้ไปลงนามและให้สัตยาบันนั้น ระบุเอาไว้ชัดเจน ว่าไม่ให้ เอาฐานะทางเศรษฐกิจเอาฐานะ ความร่ำรวยมาเป็นตัวชี้วัด ทุกคนเสมอภาคทุกคนเท่าเทียมกัน เรื่องนี้ก็ มันไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคของผู้เป็นบิดา บิดาก็เคย พูดว่า ตนเองนั้นเสียภาษีมากกว่าคนพวกนั้นรวมกันเสียอีก นี่หมายความว่าอะไร นี่หมายความว่าทัศนคติของคนบุคคลผู้นี้บุคคลพวกนี้ มันเหมือนเหมือนกัน คือพยายามจะใช้ ฐานะทางเศรษฐกิจ ฐานะความ เป็นผู้ร่ำรวย มาเหยียดผู้อื่นนายกอย่าลืมนะครับว่าการใช้ชื่อของคนรับใช้ การใช้ชื่อของคนขับรถ ถือหุ้นแทนตนเองนั้น นั่นคือวิธีการหนึ่งในการหลบหลีกหลบเลี่ยงภาษี เพราะว่า มันจะช่วยให้ตนเองนั้นไม่มีรายได้มากเกินไป มันก็กระจายไปในชื่อของบุคคลอื่น นั่นทำให้การเสียภาษีทั้งหมด มันน้อยลงเพราะมันถูกกระจายออกไป นี่แหละ นี่แหละวิธีการนี้แหละที่เขาเรียกว่าคอร์รัปชัน นี่แหละที่เขาเรียกว่าหลบหลีกภาษีหลบเลี่ยงภาษี และการที่ ถ่ายทอดทัศนคติออกมา ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อรุ่นลูก นั่นก็ชัดเจนว่า ทัศนคติของคนพวกนี้คนเหล่านี้ เป็นลบ คือไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าหน้าที่ของพลเมืองดีของรัฐนั้น มีอะไรบ้าง การเสียภาษี นั่นแหละคือหน้าที่ของพลเมืองดีของรัฐ ทุกคนเมื่อมีรายได้เข้าเกณฑ์ต้องต้องเสียภาษีมันก็ต้องเสียภาษี การหลบหลีกการหลบเลี่ยงวิธีต่างๆที่นำมาใช้นั้น นั้นล้วนแต่เป็นเรื่องของการทุจริต การหลบหลีกการหลบเลี่ยงภาษี นี่แหละคุณค่าของ ความเป็นมนุษย์ คุณค่าของ ความเป็นพลเมืองที่ดีของรัฐ ก็วัดกันที่ตรงนี้ ทุกคนเสมอภาค ตามกฎหมาย เมื่อคุณมีรายได้มากคุณก็ต้องเสียภาษีมาก คุณมีรายได้น้อย หรือคุณไม่มีรายได้ที่เพียงพอที่จะเข้าเกณฑ์การเสียภาษี คุณก็ไม่ต้องเสียภาษี แต่ทุกคน ก็ยังมีสิทธิเสมอภาคเท่าเทียมกันในฐานะความเป็นมนุษย์ นี่ครับ นายกรัฐมนตรีต้องรู้ต้องตระหนักให้ได้ว่า ฐานะทางสังคมเศรษฐกิจนั้น ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ ตามกฎหมายกำหนด ทำตามข้อบัญญัติของกฎหมาย นั่นแหละ พลเมืองที่ดีของรัฐ นั่นแหละประชากรที่มีคุณภาพของรัฐ เมื่อมาถึง มาถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดของประเทศ แต่มีทัศนคติต่อเพื่อนร่วมชาติ ว่า ตนเองนั้นเหนือกว่า โดยเอาฐานะทางเศรษฐกิจของตัวเองไปเป็นตัวชี้วัด มันไม่ถูกต้อง นายกรัฐมนตรีอย่าลืมนะครับว่า คุณค่าความเป็นมนุษย์นั้น ทุกคนเสมอภาคเท่าเทียมกัน เราจะไปละเมิดบุคคลอื่นไม่ได้ ไม่ใช่ฐานะเหนือกว่า ฐานะทางเศรษฐกิจมากกว่า ก็ไปดูหมิ่นไปดูแคลนเขา อย่างนี้ คนดีเขาไม่ทำ และก็ต้องไม่ลืมนะครับว่า หน้าที่ของพลเมืองที่ดีของรัฐนั้น ต้องทำตามกฎหมาย ทำตามข้อบัญญัติที่กฎหมายกำหนดให้ทำหรือไม่ให้ทำ การหลบหลีกการหลบเลี่ยงภาษี มีกฎหมายข้อไหนบัญญัติเอาไว้ว่าให้ทำได้ การฝ่าฝืนกฎหมาย นั่นคือการ ละเมิดกฎหมาย ไม่ประพฤติตนไม่ปฏิบัติตนตามที่กฎหมายกำหนด ตามที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้ อย่างนี้ มันก็ไม่ใช่พลเมืองที่ดีของรัฐ และการที่คนบุคคลหนึ่ง ไม่สามารถเป็นพลเมืองที่ดีของรัฐได้ ลุงจึงอยากรู้ อยากจะถามว่า บุคคลผู้นั้น จะเป็นผู้นำประเทศได้อย่างไร สวัสดีครับ